โดน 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 โอ้ ปลาเหลืองไซส์สี่อะ ปลาเหลืองครับ เขาจะมีเป็นที่ๆ เหยื่อที่เราใช้ก็เป็นเหยื่อลูกปลานะครับ เหยื่อลูกปลา ปลาเก๋ยครับ ปลาเก๋ย หาซื้อได้ตามแถวสะพานนะครับ ตามสะพานปลานะครับ เขาจะมีขายทุกเช้านะครับ เอา โดน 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 มีกี่ตัว ปลาเหลือง โอ้ ไซส์สวย ไซส์ฝ่ามือ ฝ่ามือครับ กำลังทอด ทอดนะ อร่อยนะ เนื้อฟูหน่อ นี่ครับ เหยื่อลูกปลาชอบกินนะครับ รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ครับ อ้าว โดน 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 โดนอีกแล้วครับ ดูว่าปลาอะไร ปลาเหลืองนะ เหลืองปะ โอ้ หมูสี กินแรงเหลือเกิน โซ่ โซ่ กัดใหม่ๆ ครับ โดนนะ กินเหยื่อหมดอะมั้ง ปลาเหลือง <laughs> ปลาเหลือง ปลาเหลือง ปล่อยไว้ ตัวเล็กก็ปล่อยครับ ไม่ได้ไซส์เราก็ปล่อย โดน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  ปลาเหลือง เหยื่อลูกปลา ลงไปใหม่ โดนไหม โดนโดน ตัวไม่รู้ มันลุ้นกันใหม่ โดนไหม เหยื่อลูกปลา อีกตัว1 2 3เดี๋ยว 3 ตัว สวย โอ้ยเบ็ดเบอร์15เนี่ย <laughs>
นะโอ้ถ้าเบอร์เล็กกว่านี้สวยเลยอ่ะ
มันก็ปลดง่ายหน่อยครับเบ็ดเบอร์เล็กก็ปลดยากอ่ะมันกลืน รุ่นใหม่ครับรุ่นใหม่ลงใหม่ๆ โดนใหม่ลงใหม่ๆโดน โดนโดนโดน กี่ตัวโอ้โห1 2 3 <laughs> ทีละสามทีละสาม มากับข้าวครับ นะลงใหม่ๆครับ เขย่าเขย่าเขย่าเบ็ดซาบิจิครับ เบ็ดพวง ใช้เทคนิคเอาหน่อย โดน รู้กี่ตัว มาดูกันครับ หนึ่งตัวปลาเหลืองไซส์สวยครับ กำลังทอด พอดีฝ่ามือ ลงใหม่ๆครับลงใหม่ๆ ออกมาเทสหมายดูหากับข้าวครับ ใช้เทคนิคเอานิดนึง เบ็ดโศกครับ ต้องโศกด้วยนะครับ ใช้เหยื่อเป็นเหยื่อลูกปลาโศกด้วยนะฮะ โดน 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 ขี้หอม ขี้หอม ปลาขี้หอม